Morning Call Podcast กับเก่งสิทธิพงศ์สิริมาศเกษม
และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 6 แล้วนะครับ กับเรื่องราวของ ประวัติ Nike นะครับ บันทึกความทรงจำโดยผู้ก่อกำเนิด Nike นะครับฟิล ไนท์นะครับ จากหนังสือที่มีชื่อว่า SHOE DOG นั่นเองนะครับ หนังสือเล่มนี้มีความหนา มากพอสมควรเลยนะครับ ประมาณ 400 หน้านะครับ ราคาก็ประมาณ 395 บาทนะครับ นี่ยังไม่รวมส่วนลดนะ เป็นหนังสือที่แปลมานะครับ โดยสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to นะครับ แล้วก็คนแปลคือคุณอริสาชั้นสิรินั่นเองนะครับ ผมเองก็นำเรื่องนี้มาถ่ายทอดนะครับ แล้วก็ มาเล่าให้ฟังกัน จนตอนนี้เป็น EP ที่ 6 นะครับ ซึ่งคิดว่านี่คือ EP สุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วครับ ความเดิมเนี่ยนะครับ ก็เราทบทวนนิดหนึ่งนะฟิลไนท์เนี่ยเขาก็พยายามทำตามความฝันของเขานะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็มีทั้ง ความสุข ความสำเร็จ แล้วก็อุปสรรคคลุกเคล้ากันไปนะฮะ อยู่ตลอดเวลาเลยก็ต้องบอกว่ามันเป็นธรรมชาติของการทำธุรกิจนะ แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะ ดังนั้นใครที่มาบอกคุณว่าทำธุรกิจเถอะทำแล้วรวยแบบนี้นะฮะ ก็อย่าไปเชื่อเขานะครับ เพราะว่ามันคือรวยหรือไม่เนี่ยมันเป็นผลลัพธ์นะ แต่ว่าก่อนหน้าที่จะรวยหรือไม่เนี่ยนะฮะ มันจะ ผสมมาด้วยความยากลำบาก ความสุข ความสนุก ความเศร้า เคล้าน้ำตา รอยยิ้ม มีครบทุกรสชาติเลยนะครับ นั้น ฟิลไนท์เองถึงแม้จะเป็นเจ้าของบริษัท Nike รองเท้าที่ตอนนี้โด่งดังทั่วโลกเลยนะครับ ทุกคนทุกบ้านต้องรู้จักแล้วนะครับ ก็เขาก็ไม่ได้ชีวิตก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ผมเล่ามาถึงตอนหลังๆแล้วนะครับที่ ฟิลไนท์เองเนี่ยเริ่มจะรู้แล้วครับว่าเขากำลังจะโดนโอนิซึกะไทเกอร์เนี่ยเทนะฮะ เขาก็เลยเริ่มที่จะไปคิดว่างั้นเขาจะต้องทำแบรนด์สินค้าของเขาเองแล้วนะครับ แล้วใน EP ที่แล้วเนี่ยเราก็จบตรงที่ว่าฟิลไนท์เนี่ยกับเพื่อนๆเนี่ยก็รวมหัวกันแล้วก็คิดชื่อแบรนด์ออกมา นั่นก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Nike นั่นเองนะครับ โดยมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับทำโลโก้ให้เป็นโลโก้ที่เขาบอกว่าอยากได้โลโก้ที่แสดงถึงความเคลื่อนไหวเป็นอะไรก็ได้นะครับ เขาก็เลยทำมาเป็น โลโก้ที่เราเห็นทุกๆวันนี้นะฮะ หน้าตาคล้ายเครื่องหมายถูก หรือบางคนอาจจะบอกว่ามาจากตัว V ที่แปลว่า Victory ซึ่งเป็นความหมายของเทพ Nike อะไรประมาณนั้น แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยพอมาอ่านในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าเป็น สิ่งที่สื่อถึงความเคลื่อนไหวนั่นเอง พอมา EP นี้ครับก็คือตอนนี้เนี่ยฟิลไนท์เนี่ยมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับมีแบรนด์รองเท้าของตัวเองแล้วนะครับแล้วก็วิ่งไปตามหาโรงงานที่ผลิตรองเท้าให้นะครับแล้วก็ไปได้โรงงานแห่งหนึ่งนะครับ EP ที่แล้วเหมือนผมจะบอกผิดนะว่าเป็นโรงงานที่เม็กซิโกแต่จริงๆแล้วเป็นโรงงานที่แคนาดานะครับ ในนี้เจ้าโรงงานที่แคนาดาที่เขา ไปทำเนี่ยนะฮะจ้างทำเนี่ยปรากฏว่าก็ไม่ได้ทำดีนะฮะแล้วก็มีปัญหาเยอะนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ ฟิลไนท์เองเนี่ยก็ต้องขอร้องให้ทางนิโชนะครับซึ่งเป็นบริษัทค้าธุรกิจเนี่ยนะครับกับซูเมรางินะฮะซึ่งเป็นคนที่อยู่ในบริษัทนิโชเนี่ยนะครับให้ช่วยนะครับเพราะว่าซูเมรางิบอกว่าทางนิโชเนี่ยรู้จักกับคนเยอะแยะมากมายนะครับรวมถึงรู้จักกับ คนที่เป็นเทพนะฮะเก่งเรื่องรองเท้ามากๆหลายคนเลยนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยมีจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะก็คือว่า ทางซูเมรางิแล้วก็ คนที่ทำด้านเกี่ยวกับรองเท้าเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วรองเท้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเราควรให้ความสำคัญกับมันเพราะว่า มนุษย์เราเนี่ยเดินกันนะฮะเดินกันวันละเฉลี่ยนะฮะวันละประมาณ 7,509 นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคูณขึ้นมานะครับเพราะว่าดังนั้นเนี่ยตลอดทั้งชีวิตเราเนี่ยเราจะเดินทั้งหมด275ล้านก้าวนะครับ275ล้านก้าวนั้นเทียบเท่ากับ การเดินรอบโลก6รอบเลยครับโหเราเดินเยอะขนาดนั้นเลยนะฮะเดินตลอดทั้งชีวิตเนี่ยเท่ากับเดินรอบโลก6รอบนะครับดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าเขาจึงให้ความสำคัญกับรองเท้ามากๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับมาถึงช่วงนี้แล้วก็เป็นช่วงที่ทาง ฟิลไนท์เองเนี่ยนะครับก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ ดำเนินธุรกิจระดับโลกนะครับหรือว่าคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านรองเท้านะครับ ทีนี้เนี่ยแต่ว่าก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างฟิลไนท์กับ โอนิซึกะเนี่ยนะครับก็ยังไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะว่า มันอยู่ในช่วงที่ฟิลไนท์เองเนี่ยค้นพบฮะว่าทางโอนิซึกะไทเกอร์เนี่ยพยายามจะเขี่ยเขาออกจากการเป็น dealer ที่ อเมริกานั่นเองนะฮะแล้วฟิลไนท์เองก็รู้สึกแย่แล้วก็รู้สึกเซ็งมากจนสุดท้ายถึงได้แบบต้องมีแบรนด์ไนกี้นะฮะแต่ถึงกระนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะครับ ที่โชว์รูมนะที่ร้านของฟิลไนท์เองก็ยังขายโอนิซึกะไทเกอร์อยู่นะครับ ทีนี้ครับอย่างที่บอกไปตอนต้นว่า โรงงานของฟิลไนท์เองเนี่ยนะฮะที่ให้ผลิตไนกี้ปรากฏว่าทำมาได้ไม่เรื่องสุดท้ายก็ได้ไปเจอโรงงานทำรองเท้าใหม่นะครับซึ่งอยู่ที่ไหนฮะอยู่ที่ญี่ปุ่นครับไปให้ทางญี่ปุ่นทำให้นะครับแล้วก็พอวันที่เดินทางไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะจากคำแนะนำของ คนที่เป็นเซียนรองเท้าเนี่ยเขาชื่อโซเนี่ยนะฮะโซก็แนะนำไปก็ไปนะครับทางฟิลไนท์เองเนี่ยก็เอารองเท้าให้ดูนะรองเท้าวิ่งรองเท้าบาสเกตบอลรองเท้าเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โรงงานที่นั่นบอกว่าสบายมากครับทำได้แน่นอนนะฮะ แล้วก็ทำให้ได้จริงๆนะครับก็พอได้มาปุ๊บก็รีบตั้งชื่อรองเท้านะว่าอันนี้เป็นรุ่นอะไรนั่นรุ่นอะไรอะไรแบบนี้นะครับก็ ตั้งชื่อรองเท้ากันแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะว่ารองเท้ามีชื่ออะไรบ้างนะ ฟิลไนท์เองเนี่ยจริงๆอ่ะเขาบอกว่า เขาตั้งชื่อรองเท้าแบบ หลายรุ่นมากโอเคนะฮะไม่เป็นไรนะครับก็มาตั้งชื่อรองเท้าแล้วก็เอารองเท้าไปเริ่มขายได้แล้วเพราะตอนนี้เนี่ย ถือว่าโรงงานใหม่ที่ได้จากญี่ปุ่นเนี่ยเป็นโรงงานที่มีคุณภาพดีนะฮะ แต่ทั้งนี้ครับก็อย่างที่บอกนะครับความสัมพันธ์ระหว่างฟิลไนท์กับโอนิซึกะไทเกอร์ก็ยังไม่ค่อยดีนักนะครับก็เขาก็ยังคงต้องบินไปญี่ปุ่นแล้วก็ไปแวะเวียนไปเจอโอนิซึกะอยู่เรื่อยๆนะครับกับเจอกับคนที่ชื่อว่าคิตามินะฮะซึ่งเป็น หัวหน้าผู้อำนวยการฝ่าย การดูแลผลิตภัณฑ์ประมาณนี้นะฮะของบริษัทเนี่ยนะครับเขาก็ต้องไปเจอกันบ่อยๆนะครับแต่ก็ยังแบบอึมครึมอึมครึมเรื่อยๆซึ่งระหว่างนั้นเองเนี่ยนะครับ ฟิลไนท์เองก็พยายาม รวมหัวกับเพื่อนๆเนี่ยนะครับพยายาม develop รองเท้า Nike ขึ้นมาด้วยในขณะเดียวกันเลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยนะครับ Bowerman นะฮะจำได้ไหมครับ Bowerman นี่คือเป็นหุ้นส่วนนะครับคนแรกของฟิลไนท์เลยนะครับถือหุ้น 49% นะครับของ Blue Ribbon นะครับก็ Bowerman เนี่ยตอนนั้นก็เริ่มมีไอเดียในการที่จะทำรองเท้าที่มีคุณภาพดีขึ้นนะครับโดยเขาอยากจะพัฒนาพื้นรองเท้าให้มันแบบวิ่งได้ดีขึ้นนะครับทีนี้แรงบันดาลใจหนึ่งของ Bowerman ที่ทำออกมาแล้วทุกๆคนแบบเฮ้ยเห็นพ้องต้องกันว่าแบบมันใช่มันดีจริงๆนะฮะว่าแบบไอเดียนี้มันเจ๋งมากนะครับก็คือการที่ Bowerman เนี่ยนะครับเขาตื่นเช้าขึ้นมาวันหนึ่งแล้วก็ กินอาหารเช้า ระหว่างที่เขาทานอาหารเช้าอยู่เนี่ยเขาก็เห็นว่าภรรยาเขาเนี่ยจะเอาแป้งเนี่ยมาทำวัฟเฟิลนะ พอเขาเห็นเจ้าวัฟเฟิลนั่นแหละนะเขามานั่งนึกว่า ว่าทำไมพื้นรองเท้าอ่ะมันถึงไม่แบบเป็นตารางแบบวัฟเฟิลอ่ะมันอาจจะแบบ เกาะพื้นได้ดีนะมันอาจจะแบบวิ่งได้ดีนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยนะครับ Bowerman เนี่ยก็เอาไอ้เครื่องทำ วัฟเฟิลอ่ะที่เราเห็นว่าเป็นเหมือนกระทะเหล็กสีดำๆอย่างเงี้ยนะฮะก็เอาไอ้เครื่องเนี้ย ไปทำพยายามไปหล่อมันออกมาให้กลายเป็นยางให้กลายเป็นพื้นรองเท้านะครับซึ่ง ก็ต้องบอกว่าระหว่างทางเนี่ยไม่ว่าจะใช้พวก โพลียูรีเทนใช้อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่า ไม่ work นะครับ สุดท้าย Bowerman ก็ต้อง เอาสแตนเลสเนี่ยนะครับมาเจาะรูแล้วก็มาทำเป็นแม่แบบนะครับแล้วก็เอาไปให้ที่บริษัทรองเท้าทำให้นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้จริงๆถือว่าเป็นผมเคยเห็นนะว่าคนเอา quote มาใส่นะบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วทาง Nike เนี่ยเคยคิดรองเท้า ที่แบบมีความเหนียวหนึบแบบมีพื้นรองเท้าดีๆได้เนี่ยจาก เครื่องทำวาฟเฟิลก็คือต้นกำเนิดก็คือเป็น Bowerman นั่นเองนะครับ ทีนี้ครับก็ทั้งหมดก็มาเรื่อยๆนะครับก็มี2แบรนด์นะครับทางฟิลไนท์ก็ถืออยู่2แบรนด์อยู่ตอนนี้นะครับในขณะที่ทางโอนิซึกะเองเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้จักแบรนด์ใหม่ที่ทางฟิลไนท์ซุ่มทำอยู่นะฮะ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ใน ชิคาโกครับในปี 1972 เนี่ยที่ชิคาโกเนี่ยเขาจะมีงานจัดแสดงสินค้าของสมาคมกีฬาแห่งชาติซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่มากนะครับ ประจำปีเลยนะครับแน่นอนว่างานนี้ครับ Nike เองนะครับฟิลไนท์เองก็อยากจะมาเปิดตัว Nike ครับส่วนทางโอนิซึกะไทเกอร์นะครับนำทีม โดยคิตามิเนี่ยนะฮะก็จะมา เปิดตัวรองเท้าที่งานแสดงสินค้าสมาคมกีฬาแห่งชาติในปี 1972 เนี่ยนะครับเช่นกันนะครับ ทีนี้ครับก่อนวันที่จะมีงานแสดงสินค้าเพียงไม่กี่วันเท่านั้นนะฮะอยู่ดีๆครับทาง โอนิซึกะไทเกอร์ก็ออกข่าวมาครับบอกว่าโอนิซึกะไทเกอร์วันนี้ได้ทำการ ควบรวมกิจการของ Blue Ribbon แล้ว เฮ้ยตกใจเลยนะครับปรากฏว่า ตัวฟิลไนท์เองเนี่ยก็ตกใจนะว่าเฮ้ยอะไรว่าออกข่าวมาแบบนี้นะครับแต่ว่าคนที่ตกใจกว่าก็คือนิโชนี่นะฮะบริษัทนิโชเนี่ยเขา ลงทุนในตัว Nike แล้วนะครับแต่ว่าเขาก็งงครับว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีถึงโดนทางโอนิซึกะรวบไปได้ปรากฏว่าเป็น ความพยายามของโอนิซึกะเองนะครับที่อยากจะสร้างข่าวให้ดังนะครับแล้วก็อยากจะซื้อบริษัท Blue Ribbon มาเป็นของตัวเองมากๆนะครับแต่ว่าทางฟิลไนท์เองเนี่ยไม่ยอมขายสักทีนะครับ ทีนี้ครับ ฟิลไนท์เองก็ คุยครับไปคุยกับคิตามินะครับก็บอกว่าจริงๆไม่ได้มีการควบรวมอะไรก็ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่พีคก็คือว่า ในวันงานครับที่จัดการแสดงสินค้าเนี่ยนะครับในวันงานเนี่ยนะฮะ ทางฟิลไนท์เองเนี่ยก็ดูนะครับว่าคนที่มาร่วมงานเนี่ยคือมันจะมีงานที่แบบวันแรกๆที่เป็นคล้าย trade show เป็นงานสำหรับ business นะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจเนี่ยเขาจะเดินเข้ามาดูก่อนคือไม่ใช่ผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยจะเดินเข้ามาดูก่อนว่าเฮ้ยรองเท้ารุ่นใหม่ของรุ่นใหม่อันนี้น่าซื้อเอาไปขายไหมนู่นนี่นั่นนะ ปรากฏว่าในงานวันนั้นเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ฟิลไนท์ทำเนี่ยก็คือว่าเขาเนี่ยไปสั่งทำกล่องรองเท้าใหม่นะครับ เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยรองเท้าเนี่ยนะครับที่ขายกันอยู่ใน ยุคนั้นเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่กล่องเนี่ยจะมีอยู่แค่2สีนะก็คือสีขาวกับสีฟ้านั่นเองครับแต่ว่า Nike เนี่ยทำกล่องเป็นสีส้มเลยนะเพราะว่าเขาบอกว่าไม่เคยมีใครทำกล่องสีส้มดังนั้นเขาจะทำกล่องสีส้มนะปรากฏว่าพอวันงานเริ่มขึ้นครับ ลูกค้าก็เริ่มเดินเข้าประตูมานะฮะคนที่เป็นนักธุรกิจ ที่อยากจะมาดูเทรนด์ดูรองเท้าต่างๆเนี่ยนะครับก็ ทยอยเข้ามาดูนะครับเพื่อที่จะหาดูว่าแบรนด์ไหนรุ่นไหนน่าซื้อไปขายบ้างนะครับ ซึ่งระหว่างที่พวกเขากำลังเดินดูตามบูธต่างๆอยู่เนี่ยฮะยังมาไม่ถึงบูธของ Nike ทีเนี่ย ฟิลไนท์เองเขาก็แบบรู้สึกเครียดนะแล้วเขาก็แบบว่าบ่นนะว่าเหมือนแบบฉันนี่เป็นเด็กน้อยมากๆที่แบบมางานแบบนี้ Product ของเราก็ยังพัฒนาได้ไม่ดีพอยังพัฒนาได้ไม่เสร็จเลยเนอะแล้วทำไมแบบเราออกมาแบบนี้มันน่าจะแบบน่าขายหน้ามากๆนะครับ แต่ปรากฏว่านะครับ ฝ่ายจัดซื้อนะครับพวกนักขายต่างๆนักธุรกิจต่างๆเนี่ยพอเดินมาถึงบูธของ Nike ครับปรากฏว่าพวกเขาชอบครับเขาดูรองเท้าเขาบอกโอ้โหมีรองเท้าวิ่งมีรองเท้าเทนนิสมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งพวกนักขายเหล่านี้นักการตลาดเหล่านี้นะฮะก็ไม่ใช่คนที่ หน้าใหม่ซะทีเดียวก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อยู่ในวงการมานานแล้วล่ะนะครับก็คิดว่าทางฟิลไนท์เองและเพื่อนๆของเขาเนี่ยก็น่าจะเคยเจอ นักธุรกิจเหล่านี้นะครับ ทีนี้พอมาเจอปุ๊บเนี่ยฟิลไนท์เองก็แบบแอบรู้สึกว่าของฉันต้องไม่ดีแน่ๆเลยถูกไหมแต่กลายเป็นว่าครับเหตุการณ์กลับตาลปัตรนะฮะเจ้าเซลล์พวกนี้นะครับก็บอกว่าเฮ้ยน่าเอาไปขายว่ารองเท้าเทนนิสรองเท้าวิ่งมันเป็นแบบนี้หน้าตาแปลกดีแล้วก็มีโลโก้อะไรก็ไม่รู้เป็นเส้นขีดๆแบบตวัดตวัดมั่วๆอะไรอย่างนี้นะฮะเขาบอกน่าสนใจนะครับน่าเอาไปขายดีนะครับแต่ว่าปรากฏว่ามันเหมือนจะเป็นข่าวดีใช่ไหมที่แบบอยู่ดีก็มีคนอยากจะเอาไปขายนะแต่ว่ากลายเป็นว่าจอห์นสันนะครับ เพื่อนของฟิลไนท์คนที่ชอบเขียนจดหมายมาหาฟิลไนท์บ่อยๆรายงานการขายยอดการขายอยู่ตลอดเวลาบ่อยๆคนนี้แหละนะฮะ ก็มา แบบโมโหนะฮะโมโหเลยนะฮะแล้วก็เดินไปถามเจ้าเซลแมนเหล่านั้นนะครับว่าทำไมถึงแบบซื้อรองเท้าฉัน นะฮะคือทำไมซื้อรองเท้าฉันมันไม่ดีหรอนะฮะคือตัวจอห์นสันเองก็คงจะรู้แล้วนะครับว่ารองเท้าของ Nike ในตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นรองเท้าที่ดีมากนะครับแต่ว่าตอนหลังเนี่ยนะครับคนขายเนี่ยหรือนักธุรกิจเนี่ยเขาก็บอกกับทางจอห์นสันครับบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเขาเองเนี่ยไม่ได้สนใจรองเท้ามากขนาดนั้นแหละนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาเนี่ยซื้อรองเท้าไปเพราะเขาเชื่อในตัวของ Blue Ribbon ครับเชื่อในแบรนด์ของ Blue Ribbon ว่าจะนำรองเท้าดีๆมาขายเขาแน่ๆครับแล้วเขาก็จะน่าจะมีกำไรเพิ่มแหละในการที่จะเอาไปขายต่อครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะฮะ เรื่องนี้เนี่ยผมว่ามันตอบ คำถามอะไรได้หลายอย่างนะครับเช่นเรื่องของการสร้างแบรนด์ที่ดีหรือการทำให้ลูกค้าประทับใจนะครับดังนั้นเนี่ยพอมาถึงวันหนึ่งนะที่ธุรกิจของคุณมันอาจจะจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนหรือคุณอาจจะต้องมีอะไรที่แปลกใหม่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณยังมีแฟนมีคนที่รักคุณนะครับมีคนที่คุณสามารถดูแลเขาได้อยู่แล้วก็ดูแลเขาได้เป็นอย่างดีเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มลูกน้องลูกค้าของคุณเนี่ยนะฮะก็จะทำให้แบรนด์ของคุณเนี่ยมี value ครับไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็จะสามารถขายได้นะครับ แต่ทีนี้ครับเอาล่ะพอเปิดตัว Nike ไปแล้วก็โด่งดังเลยครับคราวนี้คนรู้จักกันเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นแบรนด์ใหม่นะครับแล้วก็มีกล่องสีส้มนะครับแต่คนอย่างคิตามินะฮะเจ้าเป็นผอ.ของ โอนิซึกะไทเกอร์เนี่ยนะจะ ไม่รู้ข่าวนี้ได้ยังไงเขาก็รู้นะครับแล้วเขาก็เลยรีบบินมาหาฟิลไนท์เลยแล้วก็มาถามว่าเฮ้ย นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันแน่นะฮะบอกหน่อยสิว่านี่คือเรื่องอะไรนะครับปรากฏว่า ฟิลไนท์เองก็ตั้งใจนะครับแล้วก็บอกกับทางคิตามิไปเลยนะครับว่า เนี่ยคือรองเท้ายี่ห้อ Nike ที่พวกเขาเนี่ยทำเองนะครับ คิตามิก็เฮ้ยอะไรอะอะไรทำไมถึงทำเองนะครับก็ ทางฟิลไนท์ก็บอกว่าเหตุที่ต้องทำเองอ่ะก็เพราะว่าทำเผื่อไว้ว่าวันหนึ่งอาจจะโดนโอนิซึกะไทเกอร์ เตะตกกระป๋องไปนะครับ คิตามิเองก็อึ้งเลยนะครับว่าแบบว่าโอ้โหจุกอกเลยเหมือนแบบ เอ๊ะเขารู้แผนของเราได้ยังไงประมาณนี้นะครับ ทีนี้ครับและนั่นก็เลยเป็นต้นกำเนิดของแบรนด์ Nike อย่างเป็นทางการนะครับก็คือหลังจากนั้นเนี่ย ฟิลไนท์เนี่ยมีกลยุทธ์นะครับในการที่จะแพร่กระจายเจ้าตัวโลโก้หรือตัวรองเท้า Nike เนี่ยไปให้คนรู้จักได้มากขึ้นเนี่ยคือนอกเหนือจากดีไซน์ก็คือแผนการ PR ของเขานะครับเขาทำการติดต่อนักกีฬานะครับโดยเฉพาะทางหรือไม่ว่าจะเป็นพวกนักกีฬาวิ่งเทนนิสบาสเกตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะติดต่อครับแล้วก็ให้พวกนักกีฬาเหล่านี้ได้สวมรองเท้าของ Nike นะครับแล้วก็เห็นโลโก้ของ Nike ด้วยนะครับนี่เป็นหนึ่งในวิธีการทำการตลาดนะครับ2นะครับเขาก็บอกว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ฟิลไนท์รู้สึกดีนะครับก็คือว่ายอดขายครับในปี 1973 เนี่ยนะครับมันเติบโตขึ้น โทษทีนะครับ 50% เลยนะครับเติบโตขึ้น 50% เลยนะครับคือจากเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเติบโตขึ้นมากลายเป็น 4.28 ล้านเหรียญ ต่อปีเลยนะครับโอ้โหฟังดูแบบเยอะมากเลยนะฮะเยอะมากเลยซึ่งตอนนั้นฟิลไนท์บอกว่าฉันเองก็ยังไม่น่าเชื่อใจเลยนะครับไม่น่าเชื่อตัวเองเลยว่าจะสามารถที่จะทำได้ขนาดนี้นะครับ เอาละครับและนั่นก็คือการที่แบบว่าโอนิซึกะไทเกอร์และ Nike เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะแตกกันพอสมควรเลยนะครับจนกระทั่งถึงตอนหลังเนี่ยที่จุดเป็นถึงจุดที่ต้องฟ้องร้องกันด้วยนะครับโอนิซึกะไทเกอร์ก็พยายามที่จะมาฟ้องทาง Blue Ribbon นะครับว่าผิดสัญญานะครับส่วน Blue Ribbon เองก็พยายามจะฟ้องญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับในการที่แบบว่าพยายามกลั่นแกล้งทำนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าศาลเนี่ยนะครับตัดสินครับให้ทางฟิลไนท์เนี่ยกลายเป็นผู้ชนะนะครับส่วนโอนิซึกะไทเกอร์เนี่ยจำเป็นที่จะต้อง แสดงความเสียใจนะครับกับทางฟิลไนท์นะครับรวมไปถึงต้อง ชดใช้นะครับเงินค่าเสียหายนะครับเป็นอัตราประมาณหลายแสนเหรียญเลยนะครับซึ่งกลายเป็นว่าฟิลไนท์เองก็เหมือนกับจะได้เงินต้นทุนกลับมาด้วยนะครับ เอาล่ะครับหลังจากนั้นก็ทุกอย่างก็เริ่มเดินทางไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ยาวมาจนถึงปี 1977 เนี่ยนะฮะก็ได้ถือกำเนิดตัว Nike Air นะครับเพราะว่าเป็นตัว รองเท้าที่สามารถมีลมอยู่ข้างในรองเท้าได้ด้วยนะครับก็เป็นจุดกำเนิดของหลายสิ่งนะครับในช่วงนั้นนะครับแล้วก็ชีวิตแล้วก็บริษัทของ Nike เนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆเป็นลำดับนะครับและทั้งหมดนี้ครับคือหนังสือที่ชื่อว่า SHOE DOG นะครับบันทึกความทรงจำโดยผู้ก่อกำเนิด Nike เขียนโดยคุณฟิลไนท์เนี่ยครับแล้วก็แปลโดยคุณอริสาขันสิริแปลนะครับผมขออนุญาตมา วิเคราะห์นะครับ การทำธุรกิจในแบบของฟิลไนท์ให้นิดหนึ่งละกันนะครับหลังจากที่เราฟังกันมายาวนานแล้วนะฮะก็อยากจะขอวิเคราะห์สักนิดหนึ่งละกัน สิ่งหนึ่งที่ผม สังเกตเห็นนะครับแล้วก็ เห็นได้เลยนะครับจากตัวฟิลไนท์เนี่ยนะครับจริงๆก็มีหลายอย่างเลยนะครับทีนี้อยากจะขอยกสัก5อย่างดีไหม ข้อแรกเลยนะครับฟิลไนท์เป็นคนจดบันทึก ผมเชื่อว่าเขาเป็นคนจดบันทึกแน่นอนนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะเขียนหนังสือออกมาได้ละเอียดขนาดนี้นะครับตัวเลขอะไรต่างๆเนี่ยจำได้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยจำได้จริงๆที่ผมเล่ามาเนี่ยผม กระโดดข้ามเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ไปนะครับเพราะเห็นว่าอาจจะไม่ค่อยสำคัญมากแต่ว่าถ้าเราได้อ่านก็จะสนุกนะเหมือนอ่านนิยายนี่แหละนะครับบางทีตัวประกอบก็อาจจะไม่ค่อยเด่นแต่ก็สนุกนะครับ เป็นคนจดบันทึกครับข้อดีของการจดบันทึกเนี่ยนะครับก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะย้อนกลับมาสำรวจตัวเราเองได้ครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรที่ดีที่ผิดพลาดไปมากน้อยอย่างไรบ้างนะครับก็แล้วก็ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณดังขนาดที่ว่าต้องมาเขียนหนังสือเองเป็นชีวประวัติของคุณเองเนี่ยนะก็อาจจะเขียนได้เพราะว่าคุณมีการจดบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อที่2ครับฟิลไนท์เป็นคนที่อ่านเยอะนะฮะ อ่านเยอะเสพความรู้เยอะมากนะครับตั้งแต่ที่เรา เล่าเรื่อง SHOE DOG กันมาเนี่ยนะครับผมก็เห็นว่าฟิลไนท์เนี่ยมีการอ่านหนังสือเกี่ยวกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นอ่านหนังสือเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นว่าเป็นยังไงบ้างก่อนออกเดินทางก็มีการศึกษาอ่านหนังสือ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าในยุคนั้นเนี่ยสื่อเดียวที่ จะสามารถให้ความรู้เราได้เนี่ยก็มีอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะมีประมาณสัก2สื่อก็ได้นะประมาณพวกหนังสือพิมพ์แล้วก็พวก ทีวีนั่นเองนะครับทีวีวิทยุก็ได้ด้วยนะครับก็มีอยู่แค่ไม่กี่สื่อเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่พยายามที่จะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับและนี่คือคุณสมบัติที่ดีมากๆของคนที่จะเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ข้อที่3ครับ เขามี partner ที่ดีนะครับฟิลไนท์เนี่ยไม่รู้ว่าดวงหรือเปล่านะครับหรือว่ามีการคัดเลือกคนมาแบบละเอียดขนาดไหนนะครับแต่ว่ารอบข้างเขาเนี่ยนะครับมีแต่คนเก่งคนดีทั้งนั้นเลยนะครับฟิลไนท์เนี่ยมีบาวเวอร์แมนนะครับซึ่งเป็นโค้ชเก่าของเขาเนี่ยนะแต่ว่าเป็นคนที่คลั่งไคล้ในการที่จะทดลองแล้วก็พัฒนารองเท้าเพื่อให้คนวิ่งเนี่ยนะครับสามารถวิ่งได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับเขามีเพื่อนดีอย่างจอห์นสันนะครับที่เป็นนักขายระดับตำนานเลยนะฮะแล้วก็ทุ่มเทกับบริษัทมากแล้วก็รักในตัวบริษัทมากถึงขนาดที่ว่ามีช็อตหนึ่งเนี่ยอยากจะมาขอถือหุ้นบริษัทเลยนะครับหรือว่าอยากจะขอมาแชร์ revenue นะครับรายได้ด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะการทำแบบนี้ มันถือว่าดีนะเพราะว่าเป็นการกระตุ้นทำให้พนักงานเนี่ยมีพลังและมีไฟอยากทำมากขึ้นนะครับแต่กลายเป็นว่าสุดท้ายรู้สึก ฟิลไนท์ไม่ได้ทำให้หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ โอเคครับข้อถัดมานะครับผมคิดว่า ฟิลไนท์เนี่ยนะครับเป็นคนที่กล้าเสี่ยงครับคุณเป็น entrepreneur เนี่ยนะครับคำว่า entrepreneur เนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ ที่แปลว่าคนที่มีความกล้าเสี่ยงนั่นเองนะครับไม่ได้แปลว่าเจ้าของกิจการนะครับแปลว่าคนที่กล้าเสี่ยงนั่นเองนะครับและฟิลไนท์เป็นคนเช่นนั้นครับเงินไม่มีแต่ก็ต้องไปขอหยิบยืมมาให้ได้นะครับสั่งของไปก่อนแล้วนะครับ ร้านยังไม่มีไม่เป็นไรโม้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวกลับไปเราค่อยมีตามที่เราโม้ไว้ก็ได้นะครับแต่ว่าสมัยนี้อาจจะทำมุกนี้ยากนะเพราะว่ามีอินเทอร์เน็ตคุณบอกคุณมาจากบริษัทนี้เขา search เลยนะครับเพราะว่าบริษัทนี้มันยังไม่มีนี่นาแบบเนี้ย ก็อาจจะไม่ work ได้นะครับ ถัดมาครับข้อสุดท้ายนะครับเขามี ความรักที่ดีมีเพื่อนที่ดีมีที่ปรึกษามีคนร่วมทำงานที่ดี skill หนึ่งที่ฟิลไนท์เนี่ยทำได้ดีก็คือการดูแลเพื่อนนะครับผมเห็นหลายๆตอนในหนังสือเล่มนี้นะครับเวลาที่ประชุมรวมตัวกันหลายๆคนเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ ทางฟิลไนท์เนี่ยมักจะทำก็คือการปลุกใจเพื่อนๆในทีมและคอยดูแลเพื่อนๆในทีมอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อให้พวกเราเนี่ยเดินทางไปร่วมกันแบบเป็นทีมนั่นเองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ดีมากๆอันหนึ่งของฟิลไนท์นะครับ สุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายข้อที่5ผมคิดว่าฟิลไนท์เป็นคนที่ชอบเดินทาง ถึงแม้ว่าช่วงหลังเขาจะบอกเขาไม่ค่อยมีตังค์จะเดินทางไปญี่ปุ่นนะแต่เราจำได้นะเขาคงจำได้ใน EP แรกเนี่ยนะครับเขาก็คุยกับเพื่อนเลยว่าเขาอยากจะออกเดินทางรอบโลกนะครับการเดินทางรอบโลกเนี่ยดียังไงนะครับคือมันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเห็น ประเทศเห็นผู้คนที่แตกต่างไปจากที่คุณเห็นในชีวิตประจำวันทุกวันนี้นะครับการที่คุณเดินทางไปรอบโลกมันจะทำให้คุณเนี่ยมีมุมมองมีวิสัยทัศน์แบบ ระดับโลกนะครับแบบ globalization ได้นะครับไม่ใช่คิดอยู่อย่างเดียวว่าเอ้ยฉันจะเก่งที่สุดในประเทศไทยเดี๋ยวนี้มันไม่ทันแล้วนะครับการเดินทางไปต่างประเทศครับทำให้คุณได้รับประสบการณ์ใหม่ๆนะครับแล้วก็อาจจะเป็นวัตถุดิบชิ้นดีในการคิดงาน creative คิดงานที่สร้างสรรค์ต่อไปได้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ ทั้งการอ่านและการสรุปวิเคราะห์ตัวฟิลไนท์นะครับจากหนังสือที่ชื่อว่า SHOE DOG นะครับหาซื้อได้นะครับตามร้านขายหนังสือทั่วไปพิมพ์โดยสำนักพิมพ์อมรินทร์ในราคาที่395 บาทตามเล่มหนังสือเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้ใครอยากจะฟังเรื่องอะไรอยากให้อ่านหนังสือเรื่องอะไรบ้างนะครับ inbox มาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับแล้วก็ผมก็จะกลับมาเล่าให้ฟังนะครับจริงๆในช่วงที่ผ่านๆมาก็มีคน inbox เข้ามาผ่าน มาหาหลายๆรายการหลายๆครั้งเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะผ่านมาทาง เพจของ Creative Talk เองหรือเพจของ Creative Talk Podcast หรือมาทางนู่นนี่นั่น inbox อะไรมาทางส่วนตัวผมก็มีด้วยนะครับดังนั้นก็ถ้า recommend ได้ recommend เลยครับอยากฟังอะไรอยากให้อ่านเรื่องอะไรอยากให้เล่าเรื่องอะไรบอกได้นะครับแล้วผมจะรีบไปค้นหาข้อมูลมาแล้วก็นำมาเล่าให้ฟัง ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้คงต้องพอแค่นี้ไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ